ให้ลูกหนี้ยืมทำไมเขาต้องเครียดมากกว่าลูกหนี้ทั้งๆที่ลูกหนี้คนที่น่าจะเครียดมากกว่าค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติ ปกติที่คือโทษใครไม่ได้นอกจากโทษตัวมึงเองสมควรกูสมน้ำหน้าด้วยกูบอกให้ คือกูสมน้ำหน้าเจ้าหนี้นะกูบอกให้เลยกูคือหนึ่งในนั้นที่เคยเป็นเจ้าหนี้มาก่อน และเคยเป็นลูกหนี้ด้วย ทำไมอาจารย์ถึงใช้คำว่าสมน้ำหน้ารู้ไหมเพราะเราไปสร้างเหตุปัจจัยด้วยตัวเราเอง คือเราเนี่ยมัวแต่ไปโทษว่าทำไมเขายืมแล้วไม่คืนแต่เรานึงลืมนึกไปว่าเรามีประสบการณ์ตั้งเยอะตั้งแยะที่รู้ว่าเวลามีคนยืมเงินเราเขามีโอกาสในการที่จะไม่คืน ทำไมเราถึงมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเวลาเราให้ใครยืมเงินมันต้องคืนเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมเราถึงไม่ตั้งเหตุปัจจัยของการเสื่อมด้วยว่ามันอาจจะคืนเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะไม่คืนเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่ทำไมเราถึงตั้งความหวังว่ามันต้องคืนเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามั่นใจว่ามันจะคืนเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ววันหนึ่งมันไม่คืนทุกข์ไหม ทุกข์สิเวลาจะขอมันคืนนี่เป็นหมาเลยนะคุกเข่าเลยนะอ้อนวอนขอร้องนะมันขอมือเราเราก็ยกมือให้เพราะอะไรเพราะเราอยากได้ตังค์เราคืนถูกป่ะเรากำลังเดือดเนื้อร้อนใจพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าเมื่อเราจะให้อะไรกับใครหรือจะช่วยเหลือใครก็ตามให้ช่วยไปแล้วอย่าไปหวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาอาจารย์เงินหนูนะ หนูอยากได้คืนนะใช่ถ้าอยากได้คืนถ้าอยากได้คืนโดยไม่ทุกข์อย่าหวังผลว่าจะได้คืนถ้าอยากช่วยไงอยากช่วยแล้วไม่อยากทุกข์ช่วยเลยแต่อย่าไปหวังว่าเขาจะคืนเขาจะคืนไม่คืนแต่มึงไม่ต้องไปบอกเขานะถ้ามึงบอกมาว่าเอ้ยไม่ต้องคืนก็ได้ไม่เป็นไรอันนี้มันจะไม่คืนมึงเลยนะเออเพราะฉะนั้นอย่าไปสร้างเหตุรู้ไว้ในใจถ้ามันมีโอกาสในการไม่คืนโอเคถ้าวันนั้นก็จะรู้สันดานเพื่อนคนนั้นไปเลยเราจะได้เลิกคบมันไปว่ามันชอบโกงเงินเรา คบไปเลยเลิกคบไปเลยตัดจบไปเลยซื้อเพื่อนไปเลยคนหนึ่งเข้าใจแล้วเราจะได้หลีกออกจากเพื่อนประเภทนี้แต่ถ้าเรายังไปหวังว่าเวลาให้มันยืมแล้วมันต้องได้คืนเท่านั้นเวลามันไม่คืนนี่แหละจะทุกข์ร้อนน้ำตาไหลเพราะฉะนั้นเวลาต่อจากนี้ใครจะให้ใครยืมเงิน จำไว้ว่าต้องตั้งเจตนาในใจว่าถ้าอยากจะช่วยเขาอยากจะให้เขายืม เจตนาตัวเดียวว่าคาดหวังไว้เลยว่าเขาอาจจะไม่ให้เงินเราคืนกลับมาเราจะทุกข์ไหมไม่ทุกข์เพราะเราไม่ได้คาดหวังว่าจะได้หรือไม่ได้แต่เรามีเจตนาในการให้เขายืมด้วยการช่วยดังนั้นมันขอยืมมาละพันหนึ่งอ่ะกูช่วยมึงได้ให้ยืมได้แต่กูมีแค่ห้าร้อย save ตัวเองนิดหนึ่งให้ไปห้าร้อยพออันนี้ไม่เพียงไม่เป็นการเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตัวเราเองให้ได้แม้และไม่เสียดายด้วยว่าถ้ามันไม่คืนแต่ถ้าเราไปให้เต็ม max เลยทีนี้แหละมันจะเริ่มเสียดายแล้วเวลามันไม่คืนเพราะนั้นวิธีการง่ายๆที่สุดในการแก้ปัญหาคือมึงสมน้ำหน้าตัวเองเยอะๆนั่นแหละเป็นเพราะกูเองที่ให้มันยืมถ้าไม่ให้มันยืมมันก็จะไม่ต้องมาทุกข์ใจ เห็นไหมเราไม่ต้องทุกข์ใจถ้าไม่ให้ยืมจบเลยวิธีการแก้ปัญหาคืออะไรกลับไปแก้ที่ต้นเหตุเพราะเราแก้ที่มันแก้ได้ไหมล่ะ แก้ไม่ได้อาจารย์ถามว่าถ้าเราจะแก้สันดานคนเป็นโจรเราจะแก้สันดานมันได้ไหม ไม่ได้วิธีการแก้ง่ายที่สุดคือแก้ที่ใครแก้ที่เรา เหมือน call center ทุกวันเนี้ยมันโทรมาหลอกลวงเราเราแก้สันดานมันได้ไหมไม่ได้เราไปแก้วงจรอุบาทมันได้ไหมไม่ได้วิธีการแก้ล่ะแก้ที่เราดีกว่าสร้างสติสัมปชัญญะที่ตัวเราเองอย่าไปปล่อยให้ตัวเองโดนหลอกกับเหตุปัจจัยเหล่านี้แก้ด้วยเองจบไหมจบเลยเราไม่สามารถแก้คนสันดานแบบนี้ได้คนสันดานยืมเงินแล้วไม่คืนเพราะอะไรก็มันมีความทุกข์อยู่มันจะคืนยังไงอ่ะมันหาตังค์คืนไม่ได้ตอนที่มันมายืมเรามันหลอกเราสารพัดแต่เราโง่ไงคำถามคือเราโง่ไปเชื่อมันไงว่าความทุกข์ร้อนลำบากเนี่ยเข้าใจนะว่าเจตนาดีแต่เจตนาดีเนี่ยคือมันมีความฉลาดน้อยด้วยไง เราอย่าลืมตรงนี้ว่าความไม่ฉลาดมันจึงเป็นเหยื่อของคนฉลาดกว่า จากการที่เขาเอาความทุกข์ร้อนของเราเขาฉลาดนะเขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนใจดีเราเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทมันอาศัยช่องว่างตรงนี้ในการขอคำถามคือเวลาไม่ให้เป็นไง มึงเริ่มโพสต์แล้วเวลาไม่ให้ใช่ไหมสันดานเริ่มโพสต์แล้วไม่ให้ทำไมเนี่ยเราจะเห็นเพื่อนเราว่าเป็นเพื่อนแท้ในยามยากก็โถนตีปากก็ให้ในยามยาก กูก็ยากมึงก็ยากมึงจะไปโพสต์อะไรเนี่ยสันดานเห็นไหมเวลาไม่ได้มันจะไปโพสต์ด่าไปโพสต์แขวนเห็นไหมอีพวกเนี่ยสันดานไม่ดี เพราะนั้นเราต้องระมัดระวังตัวเอง save เราไม่ต้องไปกังวลว่าถ้าไม่ให้ยืมเงินแล้วมันจะเสียเพื่อนมึงไม่ต้องไปกังวลเสียไปเลยเพราะนั่นไม่ใช่เพื่อนมึง อ่าอย่าไม่ต้องสนใจเราคบเฉพาะเพื่อนที่คบได้เพื่อนที่ดีมันจะต้องอยู่กับเราทุกช่วงเวลาในยามยากมันลำบากเราช่วยได้เราลำบากมันช่วยได้ต่างคนต่างช่วยเกื้อกูลซึ่งกันและกันแต่ไม่ใช่อาศัยการเบียดเบียนเดือดร้อนซึ่งกันและกันการช่วยใครก็แล้วแต่อย่าให้เบียดเบียนเดือดร้อนตนเอง ในเวลาที่เขายืมเงินเราไปถ้าเขาไม่คืนเราต้องไม่เดือดร้อนถ้าเราเดือดร้อนเราอยากได้คืนนั่นแหละเราเดือดร้อนแล้วเพราะฉะนั้นเวลาให้คืนแม้เขาไม่คืนเราก็จะไม่เดือดร้อนในเงินนั้นถ้าเราไม่เดือดร้อนในเงินนั้นให้ได้เลยเราต้องคิดถึงอนาคตนะว่าเขาไม่คืนเราจะไม่เดือดร้อนแต่ถ้าเราให้อนาคตเดือดร้อนเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยต้องคืนนะเดี๋ยวเดือนนี้สิ้นเดือนมันเงินไม่พอนะอันนี้ให้ไม่ได้เพราะเรารู้ตัวเองอยู่แล้วเดินให้ไปทำไมอ่ะ เราไปเชื่อเขาว่าเขาจะคืนเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อเราต้องยึดมั่นถือมั่นในความเป็นจริงอยู่กับปัจจุบัน
ขอบคุณมากค่ะ
เออ ใครวะลูกหนี้มึงอ่ะ
อ๋อหนูหนูไม่มีลูกหนี้ค่ะแต่ว่าหนูเห็นหลายๆคนเขามีปัญหาแล้วหนูคิดว่าในไลฟ์สดก็น่าจะมีเยอะ
ทวงเลยไหมครับอ๋อ
อ๋
ก็เลยอยากให้ทวง
ช่วยทวง
อ
ใช่
อ๋อ
กูจะได้ให้มึงชี้กูจะได้กระโถนตีกระบาลมันทวงเงินให้อะนะ